ทุกคนดูสภาพแต่ละคนนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย เห็นปะสับคัดเอาค่ะ เอาเขาเรียกอะไรนะเอาอีโต้นะคะไปสับคัดเอา เฮ้ยน้องเขาไปกันได้ไงอะ อ๋อโอ้ เออเกือบตายเนาะทุกคนดูยูนิฟอร์มโรงเรียนนี้สิ ตกใจปุ๊บโอ้โหอีกนิดหนึ่งพี่ต้ากระโดดเข้าห่วงแล้วนะคะ ตลกเลยนะพี่ต้าไม่ใช่ลูกบาสนะคะโอ้ยทุกคนมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้ว ทุกคนดูดิมันจะแงบหัวพี่ลิต้าแล้วทำไมครูจะต้องแบบทำหน้าแบบ ด้วยนู้โอ้โหปาก ครูปากพังงาพังงาเลยนะเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยให้นักเรียนออกไปได้นะคะ แต่เราจะออกอาจจะทำไม ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เฮ้ยเมื่อไหร่ครูจะสอนเสร็จเนี่ย ทุกคนนี่พี่ลิต้าอยู่ในห้องนี้มา6 ชั่วโมงแล้วนะคะ ฟิสิกส์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มบนกระดานเลย โอ้ยพี่ลิต้าปวดหัว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ คือ map ที่ชื่อว่า Escape the School Obby ค่ะ ก็คือเรานะคะจะหลบหนีออกจากโรงเรียนแห่งนี้กันนะคะ ทุกคนจากที่พี่ริต้าเกริ่นไปข้างต้นนะคะว่าแบบว่าพี่ริต้าอยู่ในห้องนี้มา6 ชั่วโมงแล้วนะทุกคนไม่ไหวแล้วนะคะครูไม่ปล่อยไปสักทีนะคะพี่ริต้าก็เลยจะพา FC แก๊งเนี่ยมาโดดเรียนไปด้วยกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยห้ามทำนะคะ ทุกคนมันไม่ดี อันนี้ในเกมเราทำได้นะคะทำได้เลยแหละ โอเค งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปโดดเรียนกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไป FC แตกดังด้วยไป โอเคเราจะต้องไปเริ่มจากตรงไหนทุกคนทุกคนดูสภาพแต่ละคนนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเห็นปะ เขาหลับไหลกันหมดแล้วพี่ต้าก็ไม่ไหวแล้วเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบหนีออกจากที่นี่นะคะ โดยการนี่ค่ะ ดึงสับคัดเอาค่ะ เอาเขาเรียกอะไรนะเอาอีโต้นะคะไปสับคัดเอาดึงนะคะ ทุกคนไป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 มี checkpoint ไม่รู้ว่า จะลำบากมากไหมนะคะ ตอนแรกพี่ต้าเห็นน้องโทรมาแล้วตกใจ แบบคิดว่ามันเป็นสิ่งกีดขวางพี่ต้าเกือบโดนอะไรอย่างงี้ ตกใจนิดนึง โอเค ไม่รู้ว่าจะยากไหมนะคะ แต่ว่า ก็ไม่น่ายากไหมเขาบอกว่า we need to find somewhere to hide นะคะ quick run in the vent นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปในตู้นี้ค่ะทุกคนแล้วเราต้องหาที่ซ่อนนะคะ โอเค เราลองลงไปกัน ไหน เราตาม FC ลงไป ปึ๊บโอเค อุ้ย ใต้ดินมีลาวาด้วยนี่คือโรงเรียนใช่ไหมน่ะ นี่ทำไมโรงเรียนทำสร้างอะไรแบบนี้ด้วย หรือพี่ริต้าสร้างไว้ อ๋อ เป็นทางหลบหนีนะคะ ทางเฉพาะของโรงเรียน น่าจะพี่ริต้าคิดว่านะแบบว่าโรงเรียนสร้างไว้เผื่อแบบข้างบนไฟไหม้หรือว่ามีเหตุอะไรนะคะจะได้มาหลบใต้ดินได้นะแต่พี่ริต้าเอามาไว้โดดเรียนแทนนะทุก map เลย Escape map ไหนจะต้องมีลาวาที่นั่นนะคะเฮ้ยอุดจะมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยนี่มันห้องเชือดหรือห้องอะไรทุกคนมันเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แต่ว่ามันก็มาดูคุ้นหูคุ้นตาแต่พี่ต้าไม่รู้ว่า พี่ต้าเรียกไม่ถูกอ่ะมันเป็นห้องเก็บความเย็นหรือว่าห้องอะไรสักอย่างหนึ่งอุ้ยแล้วอันนี้คือเราจะไปไง อุ้ยน้องเขาไปกันได้ไงอ่ะ อ๋อโอ้ โอ้เกือบตายเนาะโอเคมาแล้วโอ้ยตู้เล็กมากเลยค่ะทุกคน อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอีน้ำสีเขียวน้ำสกปรกสกปรกค่ะสกปรกโอเค อันนี้คืออ๋อรอ คือแท่งอะไรทุกคนน้ำแข็งใสเหรอจะได้ ดูด มันเหมือนน้ำแข็งใสเลยค่ะทุกคน โอเค หวานเย็นนะคะหวานเย็น อุ้ยตัวพี่ริต้าสวยไหมทุกคนทุกคนดูยูนิฟอร์มโรงเรียนนี้สิตกใจ อันนี้คือ gym class ค่ะทุกคน อ๋ออันนี้เป็นคลาสยิมไอ้อะไรเนี่ยครูปล่อยหนูไปเถอะ Well hello Rita Kitcat it's time for gym class เขาบอกถึงเวลาสำหรับคลาสยิมแล้วนะคะทุกคนโอ้ยทุกคนทำไมครูเขาโหดจังเลยอะทุกคนเราจะไปได้ไหมเนี่ยไปได้แน่นอนอ่ะพี่ลิต้ายืนหนึ่งเลยพี่ลิต้าขอนำเย่เย่ ไม่ยากหรอกค่ะทุกคนจริงๆนะไม่ยาก เราผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วเรื่องแค่นี้สบายมากแม่ นี่ไปเลยหูพี่ต้ายืนหนึ่ง จะไม่ยืนหนึ่งแล้วเนี่ยน้องจะนำแล้วเนี่ยอึ๊บนี่ปุ๊บโอ้โหอีกนิดหนึ่งพี่ต้ากระโดดเข้าห่วงแล้วนะคะตลกเลยนะพี่ต้าไม่ใช่ลูกบาสนะฮะ โอ้วิ่งข้ามรั้วใดๆนะคะคิดว่าแข่งกีฬาสี อันนี้คือออกทางนี้เหรอ เขาบอกว่ามันยังไม่จบค่ะทุกคน โอ้โหเราจะต้องมาเตะฟุตบอลอีกเหรอทุกคนคือแบบพี่ลิต้าไม่ถนัดอะไรอย่างนี้เลยอะ แล้วเราทำไงอะฮะทำไงดีทุกคนอะใครก็ได้นำพี่ลิต้าไม่นำแล้วเดี๋ยวพี่ลิต้าอยู่หลังน้องๆแล้วกัน <laughs> พี่ลิต้าไม่รู้จะไปยังไงโอ้ยทุกคนมันมาแล้วอะมันมาแล้วแล้วอ๋อเขาบอกว่าเราจะต้องหลบหนีออกจาก ไอ้พวกนักเรียนเอ้ยไอ้พวกไอ้นักฟุตบอลพวกนี้นะคะทุกคนทุกคนดูดิมันจะแงบหัวพี่ลิต้าแล้วอันนี้คือเราจะต้องออกประตูนี้ไปอุ้ยง่าย ง่ายทุกคนไม่เห็นมีอะไรเลย เขาก็แค่งับหัวพี่ลิต้าแค่นั้นเองอุ้ยแต่ว่าวันเนี้ยที่เล่นแบบเนี้ยพี่ลิต้ายังไม่ตายเลยอะทุกคน ปกติพี่ลิต้าต้องตายเฮ้ยหรือตายไปแล้วแล้วพี่ต้าจำไม่ได้หรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนยังไม่ตายเลย แบบนี้คือแบบ smooth มาก smoothie baby crystal อุ้ยทำไมทุกคน ทุกคนแบบผมสีเดียวกันหมดเลยมีพี่ริต้าแตกต่างอยู่คนเดียวอุ้ยกับดักอีกแล้วทุกแมปเลย Escape ทีไรมีกับดักทุกทีเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย โอเคเราจะต้องหาประตูให้ถูกนะคะเลือกประตูให้ถูกอันซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนอันนี้แล้วกันอันนี้น่าจะเป็นคลาสแบบการทดลองวิทยาศาสตร์ไหมเขาบอกว่าเราจะต้องผสมอันนี้เหรอ เราหรือเขานะอ่านไม่ทันเร็วมาก แล้วนี่คืออะไรตึงแล้วไงต่อ แล้วเราเกี่ยวอะไรทาดาเขาบอกทาดาเขาบอกว่าเราจะเข้าไปในนั้นค่ะอ้าวอ๋อเราอ้าวเฮ้ย อ๋อคือเราต้องเข้าไปในนี้เหรอใช่ใช่ใช่ เขาผสมมาให้เราเข้าไปในนี้ค่ะ Candy Land โลกขนมค่ะทุกคนโอ้โห นี่คือโรงเรียนจริงๆใช่ไหมถามจริงเลย ทำไมมันถึงแบบมีอะไรอย่างนี้ด้วยอุ้ยแต่โลกขนมอุ้ยน่ากินว่าไปนะน่ากินนะอุ้ยมี checkpoint ด้วยอุ้ยอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเยลลี่ bear เหรอ เรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าทุกคนแต่ก็น่ากินแต่พี่ลิต้าไม่เคยกินนะคะตรงนี้ไปไงเอ่ยนำ FC นำเลยโอเคลิต้าจะไม่ตายอ่ะพี่ต้าไม่อยากตายอุ้ยน้องเก่งมากเลย แต่ว่าสีม่วงไป เฮ้ยเดาถูกด้วยสรุปเดินได้ทุกอันจบ <laughs> จบเลยนะอันนี้คือยาเหรอโอ้ยเขาก็บอกอยู่ขนมลิต้าจะออกจากกาแล็กซี่นี้ไปแล้วค่ะทุกคนไปไหนต่อเนี่ย มืดเลยอีกแล้วครู โอ้ทำไมครูจะต้องแบบทำหน้าแบบ ด้วยโอ้โหปาก ครูปากพังงาพังงาเลยนะเอ้าเราอ่านไม่ทันน่ะประตูถูกป้องกันอยู่โดยเลเซอร์อ๋อเราจะต้องหา something ค่ะทุกคนพี่ต้าอ่านไม่ทันอ๋อ เราออกจากประตูนั้นไม่ได้แต่ว่าเรามาทางนี้ได้เราก็ตามน้องไปเย่ขอบคุณฮะเรามาถูกใช่ไหมถูกเย่เย่นี่ไงและเลเซอร์ก็ถูกกดเรียบร้อยแล้วอู้สุดยอด ปังค่ะไป อันนี้คือ เอ๊ะเรากลับทางเดิมปะเนี่ย อ๋อแล้วคือเราจะต้องกลับไปทางเดิมเพื่อที่จะไปออกประตูนั้นใช่ไหม เพราะว่าประตูมันถูกไอ้นี่แล้ว ก็ออกได้แล้วนี่ไงออกได้แล้ว แล้วก็ไป checkpoint เย่ และนี่คืออะไรเนี่ยอุ้ยทุกคนเลเซอร์เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยให้นักเรียนออกไปได้นะคะแต่เราจะออกอ่ะจะทำไมก็เราจะออกอ่ะ โหเรื่องแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้เลยค่ะทุกคนจริงพี่ริต้าผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สบายๆโอเคอันนี้คือ อะไร อุ้ยพี่ต้าว่าเราใกล้น่าจะออกไปได้แล้ว บอกว่า โอเคขี้เกียจอ่านแล้วเราไปกันเลยดีกว่าอ่านไปก็แปลไม่ออกนะคะทุกคน <laughs> ไป อุ้ยอุ้ยติดหัวติดหัวโอ้ยง่ายง่ายจังเลยอันนี้คือเราต้องเล่นบาสไปเนี่ย เฮ้ยเราน่าจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าโอ้ยทำไมมันลำบากยากเย็นจังเลยโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนที่แล้วยังออกง่ายกว่าอีก <laughs> พี่ลิต้าเคยเล่น Escape the School Obby อันแรกไปแล้วนะคะแต่ว่ามันเป็นอันเก่านะไปดูกันได้นะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู อันนั้นไม่น่าจะยุ่งยากขนาดนี้นะคะ อ่ะมีไม้บรรทัดใดๆด้วยอ่ะยังลบมา เอาดินสอเอาสี ไปได้หรือยังจะออกได้หรือยัง ยังอีกอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหทุกคนมันมีมลพิษ something ด้วยเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ checkpoint ตรงนั้นปึ๊บยังไม่จบอีกเหรอเขาบอกว่าหนึ่งในล็อกเกอร์นี้มีความลับ something ค่ะทุกคนแล้วเราจะต้องหาเหรอเฮ้ยนี่น้องบอกให้เดินไปในนี้โอเค แล้วในนี้มีอะไรจะตกไปตายเลยหรือเปล่าอ๋อเนี่ยไปได้โอ้โหทุกคนมันอืดมากพัดลมหูพัดลมมันมีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะพัดลมเนี่ยเป็นแบบ 4D เลยนะพี่ต้าได้กลิ่นออกมาด้วยนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลย เลเซอร์มาได้ไงเนี่ยพี่ต้าตกใจมาแบบไม่ทันตั้งตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่มาแล้วคะไม่มีแล้วเนาะโอเค <laughs> ตกใจ โอเคไป มีอะไรกันอีกเนี่ยเมื่อไหร่จะผ่านได้ we have to go to swimming นะคะทุกคนเราจะต้องว่ายน้ำไปน่าจะใกล้ออกได้แล้วแหละทุกคนไม่งั้นนานเกินไปไม่ไหวแล้วนะเราก็ว่ายน้ำเปื่อยไปเรื่อยๆนะตอนนี้ยังไม่เห็นทางที่จะออกไปนะ แต่ก็ไปเรื่อยๆนี่พี่ต้านำเลยเหรอตื่นเต้นจังอ้าวอ๋ออันนี้ต้องขึ้นไป ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ไม่ขึ้นให้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยออกได้แล้วหรือเปล่า ยังออกไม่ได้อีกเหรออันนี้คือโอ้โหสระว่ายน้ำโรงเรียนอยู่อีกเหรอเอาไปโอเคเอาไปกันต่อตรงนี้ไม่มีอะไรมากไปยังไปได้อยู่ เอ้ยมีแล้วต้องกระโดด ยังผ่านไม่ได้เหรอทุกคนอะไรมันจะอับลักษณ์ขนาดนั้นนี่คือเราจะผ่านทุกห้องเลยใช่ไหม อุ้ยล่าสุดเข้าห้องน้ำชายด้วยอ่ะตื่นเต้นจังเลย ห้องน้ำชายโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหทุกคนหนทางยังอีกยาวไกลแน่ๆเลย ดูทรง อุ้ยตายเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ไงทุกคนโอเค เรารู้แล้วค่ะทุกคน เรามองไม่เห็นแป๊บนึง เอื้อโอเค เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ไงเดินลงไปเมื่อไหร่จะจบ ซ้ายขวาโอเคขวาร้ายซ้ายดีนั้นเราไปขวา แล้วน้องๆก็ตามแล้วน้องๆเชื่อพี่ลิต้าเหรอโอเคตันบอกแล้วอย่าเชื่อพี่ลิต้าจริงๆตั้งแต่ไอ้แมปกระจกนะทุกคนสควิดเกมอะ เลือกยังไงก็เลือกไม่ถูกจริงๆอย่าเชื่อเลยมีซ้ายขวาอีกแล้วเหรอโอเคเราตามน้องเถอะค่ะทุกคน เย่เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเห็นทางแล้วหรือเปล่า อันนี้คือที่ไหนก็ไม่รู้หลุดออกมาจากโรงเรียนแล้วหรือยัง อุ้ยมีน้องตายด้วยนะ เฮ้ยใกล้แล้วหรือเปล่าทุกคน นี่เราจะต้องมา escape ข้างนอกอีกเหรอเนี่ยนี่เราออกมาจากในโรงเรียนแล้วนะแต่ยังไม่จบสักทีนะคะ อันนี้คือเราต้องเลือกไหมอะไม่อยากเลือก แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม มาถูกทางแล้วแหละใช่แต่เราจะไปยังไงอะ มาไปยังไงไปไม่ได้ อ๋อคือเราต้องไปฝั่งนั้นเห็นไหม บอกแล้วพี่ริต้าเลือกอะไรก็ผิดไปหมดเลยอะ เสียเวลาเลยไม่เป็นไร มันจะมีครั้งหนึ่งบ้างไหมทุกคนที่แบบพี่ริต้าเลือกถูก ย่อยในอ่ะ ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ส่งมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน โอเค ขึ้นไปได้แล้ว น่าจะถึงแล้วหรือเปล่าอย่าบอกนะว่าถึงแล้ว Congratulations โอ้ ถึงสักที โอ้ยสนุกเลย เออ นั่งอันนี้ซะหน่อย สนุก Make sure to like and donate for new state every week โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าคว่ำ แล้วทำไง โอ้โห ทุกคนดูตาพี่ใต้ตาเหลือกเลยอะเดี๋ยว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 ออกมาไม่ได้ด้วย เออออกมาได้แล้ว เย่เล่นเล่นเล่นอะไรดีเล่นอะไรดี มา FC เร็ว FC ทุกคนมาเกาะกัน อ้าว ตายโลดจากวงโคจร โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแมปที่มีชื่อว่า Escape School Obby นั่นเอง หลบหนีออกจากโรงเรียนนะคะ วันนี้พี่ลิต้าก็ออกมาได้แล้วนะคะ กับน้องไมค์น้องอิงฟ้า น้องไอด้า น้องพรีม น้องโทมัส น้องสแตม แล้วก็น้องลาล่านั่นเอง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พี่ต้าไปเล่นแบบไหนอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ ฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat TikTok rita_kitcat นะคะ เพื่อให้ได้ติดตามข่าวสารนะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงนะ จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย